โอเคครับต่อตอนนี้แล้วครับ ตัวนี้ก็แกะออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้เอาฝานี้ออก รุ่นนี้ดีหน่อยมันมีล็อกนะครับไม่มีขันยึดน็อตนะครับยกขึ้นด้านบน ยึดแผงขึ้นด้านบนได้พอดี ตัวถอดยากจะเป็นตัวนี้นะครับซ็อกเก็ตนี้ พวก thermistor ต่างๆนี่นะครับ มาดูกัน ก็คือแผงนี้ แผงเมนบอร์ดอินเวอร์เตอร์นะครับ ก็คือถอดสายไฟนะครับ ตัวนี้ช่างแมวต้องเอาเหล็กไอ้แผ่นนี้ออก เขาจะอยู่ ท่านี้นะครับ เสียบล็อกอยู่ข้างใน ก็คือเวลานั้นก็คือจับดันยกขึ้นนี้ เนี่ยมันจะมีล็อกอยู่ ล็อกตัวนี้นะครับเขาเผื่อมาแล้วมั้ง เผื่อซ่อมที่แคบนะครับ ไม่ต้องยึดไม่มีขันเกียร์ปล่อยยึดเลย โอเคดีเลยนะครับไม่งั้นออกไม่ได้นะครับ เอาฝาด้านข้างนี้เปิดไม่ได้ โอเค ก็ถือว่าโอเคอยู่ นึกว่าจะเหมือนตัวเก่า เดี๋ยวขึ้นคอเลย โอเคตัวนี้ก็จะมีชุด IPM นะครับ IPM นี่แล้วก็ Q1 PDF มีบิต2ตัวนะครับ BD1 BD2 นะครับบูตไฟ ไว้บูตไฟ อันนี้ก็มีถอดนี่ด้วย L ออกมาด้วยนะครับ ตัว L บูต P24 นะครับ รุ่นนี้เขาจะตัด แต่ก่อนมันจะมี C เหมือนคาปานี่หว่า ตัวนี้เขาจะมีเพิ่มตัวนี้มานะถ้าจำไม่ผิด C เท่าไหร่เนี่ย230 โวลต์900 ไมโครนะครับ2ตัวนี้ป่ะ ค่าเดียวกันมั้ย บอกว่า900ไมโครนะครับ230 โวลต์ ตำแหน่ง C 6 C 5แล้วก็ C filter ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ก็680 ไมโครนะครับ180 ไมโคร400 โวลต์นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นเหมือน C ธรรมดาเหมือนตัวเก่าหรือเปล่าเดี๋ยวไงจะแกะดูนะครับตอนนี้จะมียึดเกลียวปล่อยยึดบอร์ดอยู่1ตัวนะครับ เดี๋ยวแมวขอแกะแล้วก็วัดดูก่อน ตัวนี้เป็น power IPM นะหรือโมดูลของ พัดลมนะครับพัดลมอินเวอร์เตอร์ พอเห็นนะเบอร์นี้ หมุนเลย กับหัวกับหางเบอร์ SMA 62 6823M นะครับ นี่ซ็อกเก็ตพัดลมอยู่นี่นะ ปรับไดต่างๆแล้วก็มีจุดวัดไฟด้วยมี 15 โวลต์ 15 โวลต์ 15 โวลต์บวก 15 โวลต์ feedback 15 โวลต์นะครับ FB 15 โวลต์ เท่าที่เห็นจุดวัดนะครับ โอเค เดี๋ยวช่างแมวขอเปลี่ยนมิเตอร์วัด ที่เพิ่มมาครับตอนนี้ก็ยังมีสวิตช์ test แล้วมั้งครับ test เวลาซ่อมแล้วนะครับ เวลา pump down service นะครับมีสวิตช์ตัวนี้เพิ่มมานะครับ on เครื่องหรือเปล่านะครับ ก็ IC switching เหรอ มีอะไรมั้ง เบอร์มันจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะเดี๋ยว SK 341แล้วนะครับ เท่าที่เห็นแล้วกันครับเนี่ย3 หรือ 5นี่แหละครับไม่แน่ใจ คือ แกะกันดีกว่าโอเคอันนี้ขันจะปล่อย ไอ้น็อตเนี่ยนะครับ5ตัวนี้ออกนะครับ6ตัวตัวนี้ ตัด cable tie นี่ออกด้วย แล้วก็ยกออก โอเค ก็เจอบอร์ดประมาณนี้นะครับ Power Module IPM ตัวนี้น่าจะเป็น IGBT นะครับ มาดูก่อนดูเบอร์กันนะเบอร์อะไร G23 N60 นะครับ N60 UF นะครับ เท่าที่เห็น แล้วก็ไดโอดบิดทั่วไป ไม่เกิน15 แอมป์ งอระวังขาหัก โอเคเดี๋ยวมาดูคาปา ชุดนี้ ตัวนี้น่าจะมีปัญหาหรือเปล่า เดี๋ยวตัวนี้ไม่มีขั้วหรือมีขั้วเอ่ย อ๋อมีขั้ว มีขั้วขั้วลบ ขั้วบวก เดี๋ยวใช่ไหมจะแกะวัดดูคาปา วัดดูค่าคาปานะครับไมโครแห้งหรือเปล่านะครับ ว่าตัวนี้จะเกี่ยวกับบูทไฟนะครับเกี่ยวกับวงจร24ต่างๆนะครับ โอเคตัวนี้นะครับตรง C เนี่ย ตัวนี้ต่อมาจากฟิลด้วยนะครับ แต่ตัวนี้จะมี R ต่อขนานกันอยู่ด้วย R 623นะครับ มี3ตัวเป็นตับเลย623ก็ 62K นะครับ ต่อขนานกัน ก็จะทำงานร่วมกัน นะ ไม่ต้องใช้หัวแรงบักกีแล้วก็บักกีตะกั่วก่อนนะแล้วก็ ดูดออกหรือว่าดึงออกนะครับ ไม่แน่ใจเป็นปิ้น2ชั้นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวดูกัน โอเคครับนี่ก็ถอดออกมาแล้วตัวแรกนะครับ ตั้งใหม่ที่วัด C นะครับคาปา กด zero วัดไมโครนะครับ อันไหนก็ได้เนาะ จุด 905นะครับ .905 ไมโครแล้ว MF นะครับไมโครฟารัด เขียนว่า900นะนี่.9นะ ตัวแรกผ่านไป ตัวที่2ดูขั้วด้วยนะครับ อ๋อไอตัวแถบขาวเป็นลบอยู่ นะครับ C5 แล้วก็ตำแหน่ง C6 ตัวนี้บอร์ดรีเลย์จะอยู่ด้านล่างนะครับ ด้าน โอเคเดี๋ยวดูตัวที่2ครับ มาดูตัวที่2นะครับ9.22 .908 นะ นาโน ตัวนี้ขึ้นนาโนอ่ะแป๊บนึง zero กัน อ๋อไมโครอยู่ครับ 912.912 ตัวนี้ก็ .951 อยู่ไมโครก็ไม่แห้งนะ เดี๋ยว ต่อไปตัวที่3 C119 นะครับ680ไมโคร แกมรางวัลให้หมดนะครับ อ่ะไปเช็คคาบาตัวที่3นะครับ680ไมโคร400โวลต์นะครับ zero ก่อน เช็คให้หมดนะครับ จุด666ไมโครนะครับ ไมโครฟารัดนะ โอเค หรือว่า C 2ตัวนี้ค่าไม่เท่ากัน ตัวร้อนก็มีปัญหา อ๋อจะมีตัวนี้อีกตัวหนึ่งใช่ไหม C supply switching 22ไมโคร470โวลต์นะครับไอ้450โวลต์ ถอดมาแล้วนะน่าเกี่ยวกับแรงไฟนะ งั้นก็ R นะครับจะมี resistor ค่าเดียวกันหมดเลย เดี๋ยว R ยืดค่าเอ่ยนะครับ 150K 63 62K มันก็มีค่าสูงๆนะครับ เช็คแรงไฟนะ เดี๋ยวขอล้างตัวนี้กัน มาวัดดูนะครับตั้งเครื่องดิจิตอลนะครับ 200K นะครับ วัดคอม resistor ที่ต่อขนานกันเนี่ยนะครับ626อะไรเนี่ยนะครับ ค่ามันต้องลดลงนะครับ ได้ 8.6K นะครับ พี่ก็ลองวัดแล้วตรงนี้ก็ 8.6 นะครับตรงนี้ 8.6 ส่วน resistor เนี่ย 154 นะครับ 150 ลองวัดแล้วจะได้ประมาณที่ 87นะครับ ในวงจรนะครับ 87.2K นะครับ ทุกตัวเลยนะครับ ตัวเลย มีอะไรอีก หมดแล้วนะ ก็เหลือ C ตัวนี้ Supply ตัวนี้ PFC หรือว่าตัวนี้เพี้ยนตัวหนึ่งก็มีปัญหา เดี๋ยวบักกี้กลับก่อนนะ นี่ครับอันนี้วัดตัวนี้อีกทีนะครับ ตัวเล็กนะครับ11 ไมโคร 20 ไมโครอยู่ เช็คให้หมดนะ C ถ้ามีตัวล่างอีกตัวหนึ่งนะโอเคครับถอดตำแหน่ง C8 มาเช็คอีกทีนะครับ ตัวนี้จะ220 ไมโคร 100 โวลต์นะครับ เช็คให้หมดนะครับ กดลำบากหน่อย มาเลย209 ไมโคร 207 ไมโครอยู่ โอเคหลังจากการวัดดูแล้วนะครับ ไม่มีไมโครไม่แห้งไม่อะไรนะครับ ช่างแมวก็จะประกอบ ลองดูใหม่อีกทีนะครับ เช็คหมดแล้วนะครับ มันก็มีที่บอร์ดอย่างเดียวแล้ว งั้นต้องโทรสอบถามบริษัทอีกทีนะครับ ติดตามตอนต่อไปครับ